ไงบ้างคะเมื่อวาน
สนุกครับสนุก
fan meet คู่ครั้งแรกเอาคอนเสิร์ต
<laughs> เรียกว่า
คอนเสิร์ต
อ่ะคอนเสิร์ตครั้งแรกคู่คู่กัน
เออเป็นคอนเสิร์ตเลยครับ ใช่ครับก็คอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกของผมกับเฮียครับ ก็ชื่อเอ่อ ซี-นุนิว Another Life Concert Presented by Lazada ครับ
อืม
ก็เมื่อวานจัดไปแล้ววันแรกครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายอีกวันหนึ่งเป็นวันที่สองครับ ก็จริงจริงๆคอนเสิร์ตเนี้ยผมเอ่อผมกับเฮียแล้วก็ทางดูมันดีก็คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันครับว่าอยากจะจัดคอนเสิร์ตคู่ขึ้นครับ แต่ว่าที่ผ่านมายังไม่ค่อยมีเวลาที่ลงตัวเท่าไหร่ครับ แต่ว่าช่วงนี้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับว่าเวลาช่วงนี้แหละเหมาะสมที่สุดก็เลยเอาช่วงนี้ครับ
พูดถึงความรู้สึกเมื่อวานหน่อย
โหความรู้สึกอิ่มฟูมากครับผมเหมือนเค้กที่อบในไมโครเวฟแล้วฟูขึ้นมา <laughs> รู้สึกสนุกแล้วก็ enjoy มากครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนด้วยแล้วก็เรารู้สึกเราเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทกับโชว์ของงานคอนเสิร์ตของเรามากๆครับผม
อืมแต่ทั้งที่แบบว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แทบจะไม่มีเวลาซ้อมต้องเจียดเวลากันมากๆเลยเขาฝากคนมากินเยอะมากช่วงที่ผ่านมา
ใช่
อืมก็
ใช่ครับ
ถ้าส่วนตัวผมมามีมีเวลาซ้อมอยู่ครับ แต่ว่าเฮียก็อาจจะมีเวลาน้อยกว่าหน่อย <laughs> เพราะว่า
เราก็ไปซ้อมที่อิตาลีครับผมก็มีซ้อมซ้อมบนเครื่องบินอะไรเงี้ยใช่เราก็ใช้ระยะเวลา balance ให้แบบให้ได้มากที่สุดครับผมก็ทำเต็มที่มากที่สุด
ซ้อมอะไรบนเครื่องบิน
ซ้อมร้องเพลงซ้อมอะไรครับ
<laughs> เราเราซ้อม
ซ้อมเต้นบนเครื่องบินเหรอ
เต้น
แล้วเขาหลับอยู่เห็นเราเป็นเงา
อยากอยากเห็นเลยอะว่า step เต้นบนเครื่องบินเป็นยังไง
<laughs> ไม่ได้เต้นหาซ้อมแค่ร้องครับผม
อืมซึ่งพอเมื่อวานนี้แบบ feedback จากแฟนๆเป็นไงบ้าง
โหดีดี
ออกมาดีมากเลยครับ
ดีแบบ เกินคาดเหมือนกันครับทุกคนแบบว่าดีใจมากๆรู้สึกดีใจแทนแบบหลายๆทีมมากเพราะว่าหลายๆทีมแบบก็แบบตั้งใจแบบซ้อมมากแล้วก็เจียดเวลาซ้อมมาเหมือนกันครับผมเพราะว่าคิวเราในการซ้อมมันก็ยากต่อทุกทีมเพราะว่ามันมีหลาย process มากครับผมรู้สึกแบบภูมิใจกับทุกทีมมาก
อืม จริงๆไม่ได้มีไม่ได้ตื่นเต้นแค่ผมกับเฮียครับทีมทีมอื่นก็ตื่นเต้นครับกับพี่แดนเซอร์เขาก็ตื่นเต้นกับทีมดนตรีเขาก็ตื่นเต้นครับ
ๆทุกทุกคนเลยฮะ
เมื่อวานแอบเห็นแบบหลายโชว์ก็โหมีการลงทุนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่พี่ออฟพี่ออฟแบบลงทุนแบบจัดหนักจัดเต็มมาก รู้สึกแบบว่าพี่ออฟก็แบบลงทุนทุ่มเทมากครับผมเราก็อยากทำสิ่งนั้นออกมาให้แบบเต็มที่ที่สุดแล้วก็ให้คนดูได้แบบรับการถ่ายทอดแบบ Another Life ของสไตล์ของเราแบบแบบตัวเองให้ได้มากที่สุด
วาง concept ตอนแรกที่แบบวางไว้วางไว้ยังไงคะตอนแรก
ก็จริงๆคอนเซปต์เอ่อเริ่มคิดมาก็มาทางเอ่อ Another Life เลยครับ เป็นแบบว่าเหมือนหยิบเรื่องที่อย่างผมกับเฮียในยุคในตอนปัจจุบันในตอนนี้ก็ก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ แล้วก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีโลกคู่ขนานโลกอื่นๆเนี่ยเราจะเป็นยังไง เราสองคนจะอยู่ในแบบในภพไหนและโลกนั้นเราจะเป็นยังไงกัน เราก็เลยหยิบเรื่องนี้มาพูดครับ แล้วก็หา part ที่แบบว่าอาจจะเป็น part มีทั้ง part ไอดอล part มาเฟีย part Adam and Eve ต่างๆ ก็จะเป็นโลกอีกโลกคู่ขนานโลกอื่นๆครับ
ใช่รู้สึกได้แบบมีสไตล์หลายสไตล์ได้แบบว่า
อืม
อืม
create หรือว่าการแต่งตัวได้เยอะรู้สึกสนุกมาก
อืม
ใช่ครับมันทำให้เราคิดโชว์ได้หลากหลายพอสมควรเหมือนกันครับเพราะว่าแต่ละ part ก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
มันก็เลยมาพร้อมกับ production ที่แบบโอ้โหสุดยิ่งใหญ่จริงๆเนาะ
ยิ่ง
โอ้ยยิ่งยิ่งใหญ่จริงฮะยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ตอนแรกที่ตอนตอนที่ซ้อมที่ต้องขึ้นไปอยู่ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
สลิงหรือว่าเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
ก็รู้สึกว่า
สลิง คู่นี้คงเกินสลิง
ผมครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตผมฮะขึ้นสลิง
อ่ะจริงเหรอ
เออ
ใช่ขึ้นสลิงครั้งแรกรู้สึกสนุกครับผม
พี่พี่ซีไม่เคย อืม
ตอนหนูได้หนูได้ขึ้นแล้วแต่หนูก็ไม่ได้บินหนู
เออ
อืม
ขึ้นสูงใช่ไหม
ที่ผ่านมาหนูแค่ขึ้นอย่างนี้ยังไม่เคยแบบ
ยังไม่ได้
ไม่เคย
บินไม่เคย
เคลื่อนที่
พอไปอย่างงี้ใช่ไหม
บิน
ใช่แต่เฮลิคอปเตอร์สนุกดีครับผมรู้สึกสบายดีตอนซ้อมก็นั่งหลับได้เลย
<laughs> จริงๆใช่ครับจริงๆมันไม่ได้สูงขนาดนั้นครับ
วิวดีมากเห็นวิวทุกคนเลย
ไม่เพราะว่านุนิวเคยบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ชอบความหวาดเสียวแบบนี้อยู่
ความสูง
ชอบครับ
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยังรู้สึกว่ามันบินช้าไปเลยด้วยซ้ำ <laughs> มัน
ใช่ใช่ใช่
วัน
มันบิน
ใช่
นี้จะเพิ่มไหมขอเพิ่มเพิ่ม speed นิดนึง
จริงๆก็แอบคุยกันเดี๋ยวมาดูกันจริง
ไม่รู้เพิ่มไม่รู้เพิ่มได้หรือเปล่า
จริง จริงๆทางทางทีมเขาเป็นห่วงครับผมเขาแบบว่า
เออ
safety
เวลาทำอะไรอยากให้เรา safety ไว้ก่อน
อ่าอ่า
ใช่ครับ
เราก็บอกเฮ้ยพี่ไปเลยไปให้สุดไม่ยัง
ไม่พี่ซีต้องหันไปบอกเมื่อกี้คนข้างๆคือคิดแล้วนะ
อืม
คิดก็อยากเพิ่ม speed แล้วนะ
ชอบครับจริงๆผมชอบนะ
อย่า อย่าไปเหมือนหนังจีนนะหนูเนาะพุ่งไปแล้วแบบอืมแล้ว
พุ่ง
เออ
ผ้าก็จะปลิวไป
จริงๆเราอ่ะอยากจะทำอยากจะแบบเอาให้สุดเลยแบบแบบพุ่งไปเลยเร็วๆแต่พี่เขาไม่ให้ครับ
เออ ใช่บอก safety ไว้ก่อน
<laughs> พี่เขาบอก safety ก่อนครับ
อืมแต่พอแบบบรรยากาศเมื่อวานก็
อบอุ่นมากอบอุ่นมากดีมาก
ดีมากเลยครับแล้วแบบ
อืม
แฟนๆก็โอ้ยก็ take action กันดี reaction กันดีมากๆเลยครับแบบตอนบาง part ก็ลุกขึ้นที่เราบอกว่าให้ทุกคนลุกขึ้นมาทุกคนก็ลุกขึ้นมาแล้วก็แบบมีบงด้วยบงทุกคนก็อุดหนุนบงกัน
อ่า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 
วงเป็นสีได้ด้วย
เยอะแยะเลย ใช่ครับแล้วแบบเวลาที่เราเห็นบงเปลี่ยนสีไปพร้อมๆกันอย่างเงี้ยที่เขา control อยู่ครับมันสวยมากๆเลย
อย่างคือก่อนหน้าเนี้ยเราก็คือจัดเป็นแบบ fan meet เดี่ยวเป็นคอนคอนเดี่ยวของแต่ละคนพอต้องมายืนอยู่บนเวทีคู่กันแล้วโฮทั้งคอนเสิร์ตเนี่ยอืมความรู้สึกมันเป็นยังไง
รู้สึกหายเหงารู้สึกว่าเราไม่ต้องโฮเวทีอยู่คนเดียว
เออ
เราก็พยายามแบบเป็นตัวเองมากที่สุดเป็นสไตล์ตัวเองครับผม
จะต้องคุยกันเยอะขึ้นไหมว่าแบบเราชอบแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะมันต้องแบบทำร่วมกัน
จริงๆมันจะมีแบบเปิดปิดอย่างเงี้ยเข้าออกเงี้ยนอกนั้นก็ฟรีสไตล์เนาะหนูเนาะซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างแต่ก็นะคิดว่าเต็มที่เหมือนเมื่อวานแน่นอนครับ
ใช่
อืมอย่างเมื่อวานก็คือติดอันทวิตเตอร์เทรนโลกเลยเนาะ X เทรนโลกเลยเนาะ
ใช่
ก็แฟนๆแบบแฟนๆช่วยช่วยเล่นกันเยอะมากๆเลย
อันดับหนึ่ง
โอ้โหก็หนูโชว์เซ็กซี่ขนาดนั้นดูท่องดูท่าแล้วตอนนี้หนูจิ้มลิ้มเงี้ย
ทั้งคนที่แบบ
คือจริงๆชุดสัมภาษณ์ไม่ควรเป็นชุดนี้มา
<laughs> อันนั้น
ฮะชุดไหนฮะ
ชุดสัมภาษณ์นุนิวต้องไม่ใช่ชุดนี้สิเมื่อวานอ่ะเออ
เลยเหรอครับ
เลยเหรอครับ
อันนั้นดูข้างในดีกว่า
เออ
เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนมาตรงนี้มันจะเป็นอีกนุนิวอีกคนหนึ่งครับ
เออมีหลาย part
มันจะเป็นนุนิวอีก part หนึ่งครับ
แล้ว part ไหน part จริง
part นี้สิ
อุ้ย
อ๋อ
อันนั้นเป็นการแสดงครับ
แล้วเราพี่ซีชอบ part ไหน part นี้หรือ part นู้น
ฮะมาถึง
อ้าวก็เขามีหลาย part ชอบ part นี้หรือ
โอ้ยในนั้นก็มีหลาย
part นู้น
part มากจริงๆมันชอบชอบ part นี้มากกว่าครับผมแต่ part นั้นก็รู้สึกว่าด้วยความสมมติถ้าเราไม่ได้เป็นเราไปนั่งคนดูเราก็ชอบ part แบบโชว์ที่หนูแบบว่ามี energy หรือว่ามีแบบว่า performance การโชว์ครับผมเรารู้สึกว่าหนูอยากเป็นไอดอลอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเข้ามาคุยกับพี่อ๊อฟตอนแรกเอออยากเป็นไอดอลอยากเต้นอยากนี่ไง
เออ
แล้วตอนนั้นก็ไปแสดงก่อน
พี่ซีเห็นชุดเขาก่อนเหรอคะ
เห็นเห็น
เห็นก่อนที่เขาจะขึ้นโชว์
ต้องเห็นนะว่าเปลี่ยน fitting ด้วยกัน
อ๋อแล้วตอนเห็นทักเขาไปว่าอะไรอ่ะ
ตอนเห็นก็ตอนแรกอุ้ยจริงๆตอนแรกมันมันมีความมีโป๊กว่านี้ไงฮะแต่โดนห้ามไว้
ใครใครห้ามอะค่ะ
พี่ออฟฮะ <laughs> ผมไม่ห้ามแล้วแต่เลยจริงๆรู้สึกว่ามันมันเป็นคอนเสิร์ตของเราทั้งสองคนอ่ะเราก็สามารถ create หรือว่าอยากจะเสนออะไรจากทางทีมได้ก็เป็นตัวเองเลยก็คุยกัน
ซึ่งแต่ว่าแฟนๆที่ดูเมื่อวานไปแล้วแต่ตอนนี้ก็คือเทรนก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆทั้งที่โชว์รอบที่สอง
ใช่ใช่เมื่อกี้ดูเมื่อกี้ดูอยู่ยังขึ้นเอ๊ะยังอยู่ในเทรนอยู่อันดับหนึ่ง
เออ
อืม
อืมรู้สึกยังไงอ่ะ
เมื่อวานไป เมื่อวานแบบหลังจากที่คอนเสิร์ตจบครับก็แบบจริงๆเอ่อกว่าจะได้กลับไปก็จริงๆดึกแล้วใช่ไหมครับแต่ก็กลับไปก็ยังไม่อยากนอนก็นั่งไล่อ่านทวิตกว่าจะได้นอนโอ้โหนอนกี่โมงนะ
เออ นั่งไล่ดู แล้วเฮียก็บอกว่าหนูนอนได้แล้วพรุ่งนี้โชว์อยู่
<laughs> นั่งไล่อ่านเหมือนวันนี้ไม่มีงานแล้วครับวันนี้จะไม่เหมือนวันนี้จะไม่จัดแล้ว
<laughs> อยากอยากดูอยากดู feedback อยากดู feedback
แต่แบบ
เออ
feedback ดีมากๆเลยครับแล้วเห็นบางคนก็บอกว่าอะไรนะหลบ spoil สุดๆเลยก็รู้สึกว่าโอ้ก็ยังมีคนที่อยากจะมาได้เห็นโชว์ของเราเป็นครั้งแรกในวันนี้เหมือนกันครับ
ซึ่งเราบอกได้เลยว่าวันเมื่อคนที่ดูเมื่อวานวันนี้ก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหม
จริงอืม
ใช่เรามีโชว์ที่แตกต่างแล้วเราก็
ใช่ครับ
มี guest ด้วย
อาจจะไม่เหมือนเดิ
วันนี้ก็มี guest เหมือนกันครับ
ม
guest ไม่เหมือนเดิมให้ทายซิว่าใคร
เอาละ เออ
เดี๋ยวรู้เลยครับ
เดี๋ยวรู้เลย
อีกแป๊บเดียว
มีอะไรอยากขอบคุณแบบแฟนๆในส่วน part ที่แบบโหช่วยกันกดบัตรไหมเพราะว่าโซเอาตั้งแต่ พอมีบัตรวางขายก็โซเอาเลยอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอยากบอกพวกเขาทั้งสองวันไหม
อืม จริงๆก็อยากจะขอบคุณแหละครับทุกๆคนเลยจริงๆเอ่อทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็ inter fan ด้วยครับเพราะว่าเมื่อวานมี
ครับ
inter fan มาหาบินมาหาเยอะมากๆเลยคนที่อาจจะไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติครับเราก็ได้ได้พบได้เจอกันเมื่อวานเยอะมากๆเลยครับก็อยากจะขอบคุณที่รอรอคอยเอ่อวันที่คอนเสิร์ตของผมกับเฮียได้จัดขึ้นครับแล้วก็มาแบบมาสนุกด้วยกันทุกคนก็ แบบเรียกว่ายังไงดี มาเต้นมาร้องมาแบบส่งเสียงกรี๊ดกราดด้วยกัน แล้วก็ใน live stream ด้วยครับ ถึงบางคนอาจจะไม่สะดวกมาแต่ว่าเขาก็อยากจะร่วม moment ไปกับเราอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนแบบอยากดู
ใช่ตอนนี้ก็ live stream ยังมีขายอยู่นะครับผมสามารถอุดหนุนได้นะครับผมฝากพี่ๆสื่อช่วยลง
ซึ่งเพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าคือ guest สองวันก็ไม่เหมือนกัน
<laughs> ไม่เหมือนกัน
การเลือก guest คือยังไงสองวัน
อืม
อืม
เอาแค่เลือกแค่เลือกไม่ต้องบอกว่าเขาเป็นใครก็ได้อ่ะอ่ะ
อุ้ย จะ spoil แน่เลยอะถ้าในวันนี้เอ้ยนี่ก็ spoil อยู่ดี
ใครใครเอาแล้วเอาแล้วพี่เซ
เอาเมื่อวานเอาเมื่อวานที่ผ่านมาเมื่อวานที่ผ่านมาโฟร์อีฟครับน้องๆ
อ่ะน้องน้องน้องโฟอีฟก่อน
เมื่อวาน
โฟร์อีฟ
อ่ะเอออ่ะเมื่อวานเมื่อวานทำไมเป็นโฟอีฟคะ
ครับ เพราะว่าอย่างเอ่อที่เป็น โฟร์อีฟ เพราะว่าผมชอบ โฟร์อีฟ อยู่แล้ว จริงๆผมทั้งผมทั้งเฮียเลยชอบครับ ชอบเพลงของ โฟร์อีฟ มากๆ แล้วก็ชอบแบบ รู้สึกว่าเขาเป็นไอดอลที่คนรู้จักทั้งประเทศเลยครับ
คือการทำงาน
และเขาเก่งเขาเก่งมากๆด้วย ซึ่งผมก็เคย cover เพลงของ โฟร์อีฟ ไปตั้งแต่ช่วงที่เพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆด้วย แล้วที่ผ่านมาเราก็ยังไม่เคยร่วมงานกันด้วยครับ ก็เลยแบบลองไปเชิญไปชวนดูว่าแบบว่าถ้าเกิดเขาว่างสะดวกก็อยากจะให้มาเป็น
อ่าอ่า
guest หน่อยครับ
อืม
ดีนะที่แบบว่าเคยออกรายการด้วยกันเนาะหนูเนาะ
อ่า
อืมอืม
เออก็เลยแบบชวนง่าย
อ่ะสส่วนของวันนี้อะค่ะไม่ต้องบอกว่าใครแต่แค่แบบว่าเอ้ยทำไมถึงเป็นคนนี้อยากร่วมงานเพราะอะไรคะอยากร่วมให้เขามาขึ้นบน
คำเดียวเลยเนาะหนูเนาะเหมือนกันชอบ
เออ
ชอบครับ
ชอบ
ชอบอยู่แล้ว
เนี่ยแค่นี้ก็ spoil แล้วนะหนูเอาจริง
คือคือคือคนที่เป็น guest วันนี้คือมาจากความชอบของเราสองคน
ใช
ใช่
เคยร่
่
ครับ
วมงานไหมคะ
ผมไม่เลย
อุ้ย
แล้วแล้วผมดีใจมาก
เซอร์ไพรส์เหรอ
ยัง
เออ
อืม
ๆเอาเลย
กับนุนิวล่ะ
ยังไม่
ผมสมัยเด็กๆอะ
อุ้ย
สมัยเด็กๆชอบเขามากเลย
อุ้ย
อุ้ย
เด็กเด็กเด็กใครอ่ะ
แสดงว่าเป็นตำนานเหรอ
เอ้ยพูดได้นะตำนานตำนาน
อ่า อ่ะคือเขาเป็นตำนานท่านหนึ่งที่เรา
อ๋อผมเป็นตำนาน
เอ้ย
อุ้ย ไม่เอาแล้วดีกว่า
หนูไม่พูดแล้วดีกว่าเดี๋ยว <laughs> จะหลุดไปเยอะกว่านี้
อ่ะก็คือแบบว่าแบบ
ชอบครับชอบ
กินแน่นอนแฟน
กรี๊ดแน่นอนครับ
แน่นอนผมรับประกัน
ๆเออเพราะว่าได้ข่าวว่าคือ guest คุณแค่คุณเชิญ guest นี้มาคุณก็กรีดแล้วเหรอเขามาได้อ่ะ
เฮ้ย
กรี๊ดเหมือนกันครับ
กรีด
ผมเนี่ยกรี๊ดว่าเขามา <laughs> เขามาด้วย
เอออ่ะขอถามขอถามย้อนกลับไปตอนที่ไปงานภาพยนตร์ที่ต่างประเทศ
ครับผม
เล่า moment นั้นเดินพรมแดงที่เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่คิดไม่ฝัน
ที่เวนิสใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ไปงาน film fest ครับผมได้มีโอกาสเดินพรมแดงตอนนั้นไปของภาพยนตร์ดับแสงด้วย
อืม
อืม
ครับผมแล้วก็มีทีมงานที่แบบว่าเรา co กันเราได้มีโอกาสได้ไปเดินครับผม
อืมความรู้สึกมันเป็นยังไงนุนิวโห
ขาสั้นเลยครับ
คือแบบ เขาเป็นงานภาพยนตร์ระดับโลกนะคะ
มันเป็นงานที่ใหญ่ใหญ่ซะจนเราผมไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ไป
อืม
ด้วยครับ
ใช่
แล้วแบบไป ช่วงในช่วงเวลาที่เร็วขนาดนี้ทั้งๆที่เพิ่งจะเข้าวงการมาได้ไม่นานไงครับรู้สึกว่ามันเป็นความโชคดีมากๆด้วยของผม
ใช่ครับ
แล้วแบบมันเป็นมันเป็น moment แต่เรายังรู้สึกดีที่แบบมีเฮียไปด้วยครับเพราะถ้าสมมติไปคนเดียวอย่างเงี้ยน่าจะไม่รอดครับ
อ่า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  ก่อนเดินอ่ะคืนก่อนเดินอ่ะ
รอด คืนก่อนเดิน
คุยกันยังไงอ่ะคุยแบบโอ้ยเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยต้องแบบต้องไปร่วมงานแล้วนะต้องเดินแล้วนะได้แบบเจอกับนักแสดงระดับโลก
ตอนตอนแรกตอนก่อนจะเดินคืนยังไม่ตื่นเต้นฮะแต่พอแต่งหน้าทำผมแล้วแบบเฮ้ยหนูยังไงดีมัน
อืมอืม
เอาละ
จะเป็นยังไงเอาละ
ทำยังไงดีเนาะ
เดินลงโรงแรมมายังไงเนาะเป็นยังไงจะคุยกับใครรู้เรื่องไหมแล้วเขาจะไปยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยเออ
อืมเป็น feel ตื่นเต้นทั้งคู่เลยครับแบบไม่รู้จะทำตัวยังไงดีแต่ว่า
แต่
แล้วก็เอ่อสุดท้ายก็เหมือนผมมาตื่นเต้นใช่ไหมแต่ว่าเห็นแบบแฟนๆ inter fan ที่นู่นน่ะเขาก็มายืนกันอยู่ข้างๆด้วยมาเป็นแบบมาเป็นส่งเสียงเชียร์ให้อย่างเงี้ยเราก็อุ่นใจขึ้นเหมือนเรามีมีเพื่อน <laughs> มีเพื่อนครับ
อืมแล้วพี่ซีเองก็เพิ่งบินกลับมาด้วย
ครับผมใช่ไปงาน fashion week มาฮะก็เป็นสายหนึ่งที่เราใฝ่ฝันที่อยากจะไปก็ได้มีโอกาสได้ไปกับทาง Dolce ครับผมก็รู้สึกสนุกและ enjoy มาก
อืมซึ่งก็มีมีเพื่อนไปมีมี
มีโบครับมีโบ
บรรยากาศมันเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นครั้งแรก
โอ้โห บรรยากาศเป็นไงรู้สึกว่าเราได้เข้าถึงในจุดแหล่งกำเนิดของแฟชั่นจริงๆเราได้เจอแบบว่าหลายดาราศิลปินหลายคนมากๆครับผมก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้นั่ง follow แล้วรู้สึกเฮ้ยได้นั่งดูแฟชั่นโชว์แบบจริงๆความรู้สึกแบบเป็นแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
แต่เราไม่เหงามีโบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็แบบ chill เพราะโบก็แบบว่าสายโมเดลอยู่แล้ว inner แบบ attitude แรงมาก
อะไรนะ
เห็นว่าเราก็ติด top five
อ๋อเพิ่งเพิ่งรู้เมื่อวานอันนี้ผมก็แบบชอบจริงเหรอพี่ก็รู้สึกดีใจมากก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะติด top five ด้วยครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็ปีหน้าก็อยากไปอีก
ชวนไหมคะ
หนูอยากไปไหม
เออชวนข้างๆ
หนูชอบแฟชั่นไหม
อันนี้ต้องแล้วแต่โอกาสครับว่าจะจะได้โอกาสนั้นหรือเปล่า
อุ้ยจะเขาก็สายแฟชั่นจะตายเออ
ใช่เดี๋ยวโชว์ไง
หืม
See Through
แต่ชุดเฮียสวยทุกชุดเลยนะครับ
เออเดี๋ยวนะเราเราคือส่องเขาแล้วเหรอคะ
ที่ไปที่นู่น ส่องครับส่องทวิตอยู่
เออ
นะสนุกฮะสนุก
เปลี่ยน เปลี่ยนโอ้โหไม่รู้ว่านึงเปลี่ยนกี่ชุดครับแต่ว่าชุดปังทุกชุดเลย
เขามี ส่งมาให้ดูไหมว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องใส่ชุดนี้นะอะไร
มีรายงานไหมรายงานสถานการณ์
<laughs>
เพราะชุดชุดเขาก็ไม่ธรรมดานะคะเออชุดเขาไปดู
ไม่ธรรมดาครับ
เอ้
เออ
ย
ชุดเขาก็ไม่ธรรมดา
ก็เอ่ม
แป๊บนึงตอนที่เห็นชุดเขาครั้งแรกอะรู้สึกไง
ชุดไหนมีหลายชุดนะจริง
ถ้าชุด
อุ้ยพี่พี่ว่านุนิวต้องคิดชุดเดียวกับพี่แหละ
ชุดนั้นใช่ไหมครับ
อ๋อชุดวันงานฮะ อ๋อชุดซีทรูอ๋อลูกไม้
ชอบครับ
เออ
สวยสวยมากๆเลยมันแบบดูใส่แล้วเฮียใส่แล้วเหมือนยิ่งชุดก็ดูดีอยู่แล้วแล้วเฮียก็ดูดีด้วยแล้วมันทำให้แบบมาอยู่ด้วยกันแล้ว
เออไม่ค่อยได้ใส่เลย เออ
เอาล่ะ
พูดดีมาก
เอาล่ะ
แต่ดีครับเฮียหล่อมากวันนั้นออร่าเหมือนแบบเหมือนมีไฟแบบส่องออกมาจากข้างหลังเลยเป็นแบบ
พระพุทธเจ้าเหรอ
ไม่ใช่
นี่นี่ spoil กับแฟนคลับอีกนะ
เออ
คือแบบฉีดยาว่าคือแบบว่าพอตอนที่เราเห็นเรารู้สึกว่าโอ้แบบเขานี่ใช่ไหม
ใช่ครับภูมิใจภูมิใจภูมิใจมากๆเลยดีใจแทนเฮียด้วยมาก
อืมให้กำลังใจเขาไหมเพราะว่าเป็นงานงานใหญ่เขาแล้วเขาต้องไปคนเดียวเขาไม่มีเราไปด้วยแล้วนะ
ๆก็คิดอยู่ว่าเฮียจะคิดถึงหนูไหมน
อืม
เออ
ะ
แล้วเฮียคิดถึงไหมคะ
เอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวช็อตเลย
อะ เอ้า
คิดคิดถึงคอนเสิร์ตมากว่าจะเป็นยังไงตอนตอนนั้นแบบกังวลมากคิดถึงคอนเสิร์ตว่าจะเป็นยังไงก็เออหนูตั้งใจซ้อมนะเดี๋ยวเฮียกลับไปซ้อมอะไรเงี้ย
อ่า
เห็นเห็นเห็นหลังจากนี้ก็จะมีโปรเจกต์พิเศษด้วยใช่ไหมคะโปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อ๋อหลังจากนี้ครับก็
ภาพ ภาพฟ้าไปเลย
ใช่ครับเดี๋ยวจะมีข้ามฟ้าเคียงเธอครับซีรีส์ใช่
Survivor ด้วยครับผม
แต่อืมแล้วก็จะมีเพลงด้วยครับ
ตอนนี้ไปถึงไหน ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วคะโปรเจกต์
เรื่องหมายถึงว่าเรื่อง
ข้ามฟ้า
อยู่ในเออ
เรื่องข้ามฟ้าก็มีมีคุยครับคุยกันเรื่อยๆครับผมตอนนี้ที่ไวที่สุดเป็น Survivor ครับผมเดี๋ยวเร็วๆนี้ครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวก็จะมีเพลงของทอมมี่แล้วของผมเร็วๆนี้ครับ
ใช่ช่วงนี้เออช่วงนี้เหมือนมีหลายอย่างให้โฟกัสเหมือนกันครับ
อืมอืม
ก็รู้สึกว่าถ้าอยากจะทำบางอย่างให้ดีก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงครับจะต้องค่อยๆดำเนินการไปเรื่อยๆครับ
ใช่ ค่อยๆค่อยๆ ถ้าแบบว่าเรามีเวลามันก็จะออกมาดี
พอจบจบคอนเสิร์ตแล้วก็คือพรุ่งนี้ได้พักไหมเพราะว่า
พรุ่งนี้
คอนเสิร์ตคุณสองวันนี้หนักมากเหมือนกันนะ
เออก็เป็นเป็นครั้งแรกของเราสองคนเหมือนกันเนาะหนู
ที่จัดสองวันครับแต่มันแบบมันสนุกนะมันเหมือนได้มันเต็มอิ่มจริงๆครับเพราะบางทีวันหนึ่งมันไม่เต็ม
สองวัน หรือวันนี้ หรือวันนี้หนูอยากจัดเดี่ยวอะเราเฮียไปนั่งดู
หึคอนเสิร์ตคู่จะเดี่ยวได้ไง
อ่ะเอาไม่ไม่ตีกันตรงนี้ค่ะ
ไม่
<laughs>
นะเอออ่ะ
พี่เธอโอเคค่ะ
ตอนนี้เราถือว่าแบบว่าเป็นแบบว่าคู่บุญกันได้เลยไหมเพราะว่าแบบโหจับมือกันมาแบบตลอด
คู่บุญ คู่บุญเรียกได้ไหมหนูคู่บุญ
คู่บุญเหรอ
คู่บุญ
เข้าใจความหมายไหมลูก คู่บุญ เออเข้าใจความหมายไหมว่าคู่บุญคืออะไร
คือแบบเหมือนแบบจับมือกัน
เป็น
คู่บุญแบบว่าช่วยเหลือกัน
มา
อ่า
support กันใช่ไหมฮะ
อยู่ด้วยกันแล้วก็จะยิ่ง
เจริญ
เจริญเจริญขึ้นไปใช่ไหม
เจริญ เจริญพร
ถ้าเจริญขึ้นไปก็คู่บุญแหละครับเออเจริญเจริญอยู่ครับตอนนี้
อ่า เจริญอยู่
น้องนิวพูดคำว่าเจริญเจริญด้วยลูก
เจริญเจริญนะเฮีย
เจริญเจริญนะหนู
หนูพูดไม่ได้หนูเด็กกว่าใช่ไหมหรือเปล่า
พูดได้ก็น่ารักน่ารักเจริญเจริญ
เออเรารู้สึกแบบนั้นไหมอ่ะที่คนมองว่าแบบว่าคู่เราแบบคอยแบบส่งเสริมกันอยู่คู่กันแล้ว
รู้สึกครับยิ่งยังไงก็อย่างที่เคยบอกหนูไปไงก็
รู้สึกแบบนั้นครับ
มีเรื่องอะไรก็คอย support ตลอดครับผม อืม
อืมใช่มันเหมือนถ้าถ้าผม อยู่เอ่อไม่ได้มีเฮียวันแต่แรกวันนี้ก็คงไม่มีคอนเสิร์ตนี้ครับ มันอะไรประมาณนั้นแหละว่า
เดี๋ยวหนูก็มีคอนเสิร์ตเดียว
ก็เดี๋ยวในอนาคตมีอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เป็นคอนเสิร์ตคู่ไงหนู หมายถึงว่าถ้าเกิดถ้าหนูไม่มีเฮียอย่างเงี้ยก็ไม่มีวันนี้
อ่าอ่า เออก็ใช่ใช่ใช่ ต้องเป็นเฮียแหละคอนเสิร์ตคู่อ่ะ
เอ้าให้หนูคู่กับใครอะ
เออจริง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  ครับ
อ่ะอ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะว่าถึงวันนี้ถึงวัน โอเคถึงวันโซเอาแล้วสามารถดูได้
ครับ ครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมตอนนี้ทาง live streaming ก็สามารถดูได้อยู่นะครับผม The Concert นะครับผมก็แปะลิงก์ไว้ใน ไอ จี Story ของเราแล้ว แล้วก็ทาง Twitter นะครับผมก็รับรองว่า มีโชว์ที่แตกต่างแน่นอนวันนี้นะครับผมแล้วก็จะมีกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆหรือว่าเสื้อผ้าอีกนิดนึง แล้วก็ guest แน่นอนนะครับเป็น guest ที่เราทั้งสองคนชอบมากๆครับผม
ใช่ครับ ยังอยากให้มาดูอยู่นะครับ แล้วก็บัตรสตรีมมิ่งเนี่ยสามารถดูย้อนหลังได้ด้วย ถึงแม้ว่าคอนเสิร์ตจะจบไปแล้วครับ ทุกคนยังสามารถมาแบบ มาย้อนหลังดู moment ต่างๆ ได้ด้วย แล้วก็อยากจะ ฝากช่วยให้เล่นเทรน Twitter ด้วยครับ
ใช่แล้วก็มีของมี ดี เอ็ม ดี Shop ด้วยนะครับสามารถช้อปปิ้งได้นะครับผมมีบงด้วยนะครับผมเก็บเป็นที่ระลึกเนาะหนูเนาะ
คุณยังไม่ได้ไปดูช็อปคุณไงว่าแถวมันยาวแค่ไหนเนี่ยคุณถึง
อ๋อของหมดยังฮะ
ยาวถึงปากเสียงเธอ
ฝากซื้อด้วยนะครับซูเปอร์ซันนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
insert ก่อน
insert insert กันลูก
ฮะ